ทานมากๆค่ะคุณอ๊อฟ
นะฮะ
หอมนุ่มฟู
ใช่แล้วก็สีสันน่ารับประทานจริงๆมันจะหอมมันจะนุ่มเหมือนที่พี่อีฟบอกและที่สำคัญคุณลุงราเมศ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
เสื้อพี่นั้นแจ่มจริงๆนะฮะเสื้อสวยมากนะครับอ่ะนะครับจากกาญจนบุรีไปต่อที่ลพบุรีกันบ้างครับไปเลี้ยงลิงกันหน่อยฮะงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงที่นี่นะครับจัดขึ้นแล้วนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติให้ความสนอกสนใจมาเลี้ยงโต๊ะจีนลิงกันจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ครับที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีที่ตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายปรัชญาเปปตังครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านเป็นประธานเปิดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงประจำปี
<laughs>
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายจำเริญสละชีพครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคักครับงานนี้ได้รับความสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับจากทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติรวมถึงสื่อมวลชนเพราะก่อนหน้านี้เราก็ทราบกันดีว่ามีมหกรรมจับลิงเข้ากรงกันอยู่นะครับ
ค่ะ
งานนี้เลี้ยงโต๊ะจีนลิงก็อาจจะชิมด้วยนะ <laughs> ดูลักษณะดูชิมว่ากินได้
<laughs> ชิมได้ใช่ไหมคะ
อ่าชิมได้ชิมได้อร่อยด้วยนะครับก่อนเริ่มงานการเปิดงานเลี้ยงเนี่ยอย่างเป็นทางการท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้ประกอบพิธีสักการะองค์เจ้าพ่อศาลพระการนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของลพบุรีแล้วก็บอกกล่าวขออนุญาตในการจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครั้งนี้ขึ้นนะครับอย่างเป็นทางการโดยเมนูอาหารเนี่ยนะครับปีนี้มีให้ลิงเลือกกินกันแบบจุใจเป็นแบบบุฟเฟ่โอ้โหน้องจ๋านะฮะไม่ได้เกรงอกเกรงใจและลุมเลยนะฮะเมนูอาหารปีนี้นะครับโอ้โหคึกคักกันมากๆทั้งผักผลไม้จำนวนมากครับสำหรับงานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนเป็นประจำทุกปีแบบนี้เลยครับปีนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่
<chuckles>
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเมื่อวานนี้ก็เลี้ยงกันแบบจัดเต็มครับสี่รอบรอบ สิบโมงครึ่งนะครับจัดที่บริเวณสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีตำบลโพเก้าต้น รอบเที่ยงครับนะจัดอยู่ที่บริเวณให้อาหารลิงลานด้านหลังพระปรางสามยอดรอบบ่ายสองนะครับแล้วก็รอบสี่โมงเย็นคือ สิบหกนาฬิกาเนี่ยสองรอบนี้จัดอยู่ที่สถานอนุบาลเทศบาลอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีอยู่บริเวณจุดให้อาหารลิงลานด้านหลังพระปรางสามยอดด้วยเทศกาลโต๊ะจีนลิงนะฮะเป็นหนึ่งในสิบเทศกาลที่แปลกที่สุดในโลกนะครับถูกจัดอันดับเอาไว้แล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติให้เดินทางมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีได้อย่างเนืองแน่นทุกๆปีเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
ครับ